ไทยออยล์นะครับตรงกันข้ามเลยก็คือ beat กับจากที่เราคาดไว้เนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอส พี อาร์ ซี ต่ำกว่าคาด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ไทยออยล์สูงกว่าคาด สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้อันนี้อ่าโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับโดยไทยออยล์เนี่ยประกาศงบมาเมื่อเช้านี้มีกำไรสุทธิ หกพันห้าร้อย ล้าน นะครับ
อืม
ดีขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับดีกว่าที่เราคาด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่ consensus คาด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆมาจากรายการพิเศษล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการซื้อหุ้นกู้คืนนะครับของไทยออยล์นะครับอันนี้เนี่ยก็มีกำไรสูงกว่าคาดนะครับ Net Tax แล้วเนี่ยประมาณสักห้าร้อยล้านบาทนะครับ นอกจากนี้เนี่ยกำไรจากการซื้อกิจการของจันทราอาสีหรือว่า Negative Goodwill เนี่ยก็สูงกว่าที่คาดนะครับออกมา เจ็ดพัน ล้านนะครับ after tax ไปแล้วเนี่ยก็สูงกว่าที่เราคาดเนี่ยที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านเนี่ยประมาณสัก สองถึงสามร้อย ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ กำไรพิเศษเนี่ยก็เป็นตัว ทำให้งบเนี่ยออกมาสูงกว่าที่คาดนะครับแต่หากไม่รวมกำไรพิเศษดังกล่าวเนี่ย Core Operation ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ year on year แต่ดีขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter ก็สอดคล้องกับค่าการกลั่นที่ปรับตัวดีขึ้นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ มุมมองในไตรมาสสามนะครับถึงแม้ว่า ลดลงแน่ๆนะครับเพราะว่ารายการพิเศษไม่มีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเชิงของ Core Earning เนี่ยน่าจะได้ยังได้รับผลบวกจาก ส่วนต่างราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญนะครับ ตัวไทยออยล์มีปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่น ซี ดี ยู สาม นะครับเป็นเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ในไตรมาสสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Core Earning น่าจะลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ด้วยความที่ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ มันปาไปหมื่นล้านละนะครับแล้วเราเราเราทำทั้งปีไว้แค่หมื่นล้านเท่านั้นประมาณ หกพัน ประมาณประมาณ หกพันสองร้อย ล้านเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยงบเนี่ยก็น่าจะเป็น upside risk อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราก็แนะนำซื้อนะครับเดี๋ยว target price under review นะครับ งบในแง่ของ valuation ก็ยังไม่แพงนะครับเทียบ trade discount จาก peer เอส พี อาร์ ซี เมื่อกี้ premium นะครับ ตัวไทยออยล์ยังเทรดอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่สี่ เท่านะครับเมื่อเทียบกับ peer ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสอง เท่า อาร์ โอ อี ของ TOP เนี่ยก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เทียบอยู่ที่
อืม
สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังคงแนะนำซื้อนะครับ ก็หลักๆ
พี่ปุ้มผมถาม ใช่ครับ อันนี้อันนี้เราก็จะบอกว่าเวลาเล่นหุ้นเนี่ยอย่าเหมาทั้งกลุ่มนะ อย่างที่เราบอกว่าปิโตรตอนนี้ก็เลือกเป็นบางตัวนะนะครับโรงกลั่นเนี่ยก็อย่าเหมาเข่งให้เลือกเป็นบางตัว ซึ่งอย่างที่ในช่วงที่ผ่านมาเราก็เลือกไทยออยล์มาตลอดเวลานะ พี่ปุ๊ผมติดนิดนึงทำไมตอนกำไรของการ book ของปูนใหญ่จันทราอาสีกับไทยออยล์อ่ะมันมันดูเหมือนมันมัน diff กันนิดนึงป่ะพี่อันนี้ไม่นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะที่พี่พี่ปุ๊บอกว่ามันดูมันดูมากกว่า มันแปลว่ายังไงนะครับ
เอ่อคือจริงๆอะเอ่อตัว เอส ซี ซี เนี่ยเขาประกาศมาเป็นก้อน นะครับ
อืม
เอ่อประมาณสัก หมื่นหกพันสองร้อย ล้านนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยประกอบด้วย Negative Goodwill นะครับประกอบด้วยเอ่อในส่วนของเอ่อตัวตัวเอ่อผลการดำเนินงานของตัวจันทราอาสีเองนะครับแล้วก็มีการเอ่อมีการมีกำไรของการปรับโครงสร้าง เอ่อของบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งในในเอ่อเอ่อของของของจันดาอาสีมันเป็นสามก้อนนะครับ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ไทยเอ่อตัวตัว เอส ซี ซี เนี่ยถืออยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ในขณะที่ไทยออยล์เนี่ยประกาศออกมาเนี่ย เจ็ดพัน เจ็ดพัน ล้านโดยประมาณแล้วกันกลมๆเนี่ยนะครับอันนี้เขาถือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าคูณสองเนี่ยมันก็ประมาณ หมื่นสี่พัน เนาะก็คือถ้าเป็นสัดส่วนเดียวกัน
อืม
เอส ซี ซี หมื่นสี่พัน เอ่อเอ่อเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เหลือประมาณ สองพัน กว่าล้านก็คือเอ่อในในส่วนของผลการดำเนินงานแล้วก็การการปรับโครงสร้างอื่นๆนะครับก็จริงๆมันก็ล้อกันไปครับเพียงแต่สัดส่วนการถือมันไม่เท่ากันครับ
อืม ครับ ขณะที่สองครับพี่ปุ๊คือจริงๆโรงกลั่นเนี่ยโอเค จี ไอ เอ็ม มันก็อาจจะมีประสิทธิภาพแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็ Product ในการผลิตออกมามันก็แตกต่างนิดหน่อย แล้วก็รวมถึงต้นทุนที่เอาน้ำมันเข้ามาแต่ละที่เนี่ย แต่ทำไมเหมือนกำไรมัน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 รอบนี้มันไปกันคนละทางขนาดนี้เลยพี่ปุ๊พี่ปุ๊อธิบาย technical term นิดนึงได้ไหม
เอ่อคือจริงๆเนี่ยกำไรมันไป อ่าในทางเดียวกันมันต้องไปในทางเดียวกันอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าแต่ละโรงกลั่นเนี่ยมันมีเอ่อการ run ไม่เหมือนกันเพราะว่าโรงกลั่นเนี่ยธุรกิจโรงกลั่นมันเป็นธุรกิจที่ต้อง maximize run นะครับต้อง
อืม
run ให้เยอะที่สุดเพราะว่าเพราะว่าเอ่อมันเป็น capital intensive business นะครับเอ่อทุกโรงกลั่นต้อง run ให้สูงสุดเพื่อเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร maximum return to fixed cost ก็คือเอ่อเอ่อเอ่อก็คือทำกำไรให้มันสูงสุด คราวเนี้ยโรงกลั่นไทยออยล์เนี่ย run ได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อนิ่งๆเลย นะครับ
อืม
อ่า Reli- reliability เขาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเขาถึงดีในขณะที่ เอส พี อาร์ ซี มี shutdown บี เอส อาร์ ซี มี shutdown นะครับ เอ่อเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในแง่ของผลการดำเนินงานเนี่ยมันก็เลยเอ่อไม่ได้ดีเท่านะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อนอกเหนือจาก run rate ที่มันลดลงเนี่ยนะครับเอ่อมันจะส่งผลทำให้ต้นทุนต่อหน่วยสูงขึ้น มันก็มีค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงเข้ามานะครับ
อืม ครับ
เราก็เลยเห็นว่าเอ่อผลการดำเนินงานเนี่ยมันไปกันคนละข้าง นะครับแต่จริงๆอะถ้าทุกคน run เต็มเนี่ยมันต้องไปสอดคล้องกันไปทางทางเดียวกันแต่ต่างกันก็ต่างกันไม่เยอะครับ
อืมโอเคได้ครับพี่ปุ๊กวันนี้ขอบคุณนะพี่ปุ๊กมากครับ